งานในวันนี้ก็คือเป็นวันที่ครบรอบ ห้าสิบเจ็ด ปีของวัดซับตะคร้อพระอาจารย์ก็เลยเล็งเห็นว่าวัดเนี้ยคือยังขาดสิ่งศักดิ์สิทธิ์เราก็เลยได้ทำการบวงสรวงพระพุทธรูปปางนาคปรกทำไมถึงต้องเป็นพระพุทธรูปปางนาคปกเพราะว่าคนโบราณโบราณถือว่าจะได้ปกป้องคุ้มครองปกปักรักษาคุ้มภัยขจัดศัตรูหมู่มารแล้วก็ได้อัญเชิญองค์พระท้าวมหาพรหมเวสสุวรรณโนมาประดิษฐานทำการเบิกเนตรใหม่ในวันนี้ยันที่พระอาจารย์ใช้เจิมเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจให้บรรดาญาติโยมเนี่ยเป็นยันณแก้วสารพัดนึกณดวงดีณดวงเศรษฐีณเส้นวาสนาเอามาเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจเพื่อให้คุณโยมนั้นได้มีฝันและกำลังใจที่จะไปต่อสู้การเจิมไปมันต้องควบคู่กับชีวิตประจำวันยันตัวเนี้ยที่เจิมไปเนี่ยที่เขียนไปที่จานไปก็จะไปหนุนไปเสริมไปค้ำไปคูณให้กับชีวิตของเราการทำงานที่เราประสบปัญหามันก็จะราบรื่นเพราะฉะนั้นเจิมไปแล้วเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจเจิมไปแล้วจะได้มีพละกำลังมีกำลังใจที่จะสู้ต่อไปการอาบน้ำมนต์รัตนสุวรรณนั้นรัตนะแปลว่าแก้วสามประการอันนี้ก็คือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นการอัญเชิญมนต์ขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพื่อมาปกป้องคุ้มครองให้แก่บรรดาญาติโยมขอเชิญชวนบรรดาญาติโยมพุทธศาสนิกชนเข้ามาร่วมบุญร่วมกุศลมาช่วยกันพัฒนาถาวรวัตถุที่อยู่ภายในวัดซับตะคร้อวัดซับตะคร้อนี้ยังขาดปัจจัยในการบูรณะวัดอีกมากมาย